ว้าว สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง เซ็ตเฮา เห็นอีกแล้วพี่น้องตัวนี้ ฤดูนี้ต้องเป็นฤดูจับจีนายพี่น้อง หาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย อาหารธรรมชาติ มื้อนี้บ่ได้มาแต่ซุเฮาพี่น้อง มีป้าคูณมานำ ป้าคูณสิมาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟัง เพิ่นว่าจักหน่อยผาดเห็นป้าคูณ เพิ่นสิว่า โอ้ย ป้าคูณสมาขี้ตั๋ว เพิ่นสิว่า มาฟังพี่น้องเอ้ย มาฟังจากปากป้าคูณเนาะ ป้าคูณว่าจักหน่อย FC กายวันที่ 4 ไปผาด FC เข้ามาผาดสิมาเห็นป้าคูณอยู่ ผาดย้านว่าขี้ตั๋วขี้ต้ม
สบายดีพี่น้อง
โคม โคม ยายโคม ตอนนี้ <laughs> ยายเริ่มสิถอดหัวแล้ว เออ
กระสือบ่ สบายดีพี่น้อง มาแก้ข่าว ว่าสิได้ไปวันที่ 4 เพื่อนเพราะว่า เฮ้ย สงกรานต์แล้วก่อน ว่าซะ มันจังบ่คิดหยัง ว่าซะ เพื่อนว่า
เพื่อนนี่
เลยพากันอยู่ เพื่อนแม่เฒ่าน้องชิงคำ
เออ
เพิ่นว่า เฮ้ย อันสงกรานต์แล้ว เฮาจังบ่มีหยังคิด เฮ้ย เพิ่นว่า
แบบว่าเทศกาลสงกรานต์ไผกะเล่นหั้นนะพี่น้อง
คือฮอดหลาน คือฮอดลูกเลยเนาะ
เออ
ไปก็ดี จักอันหลานสิอันนั้นมั้งเพิ่นว่า จักลูกแม่มันไปเที่ยว จักหลานสิกินหยังอยู่หยังเพิ่นว่านะ
เออ ก็เลยอยากให้มันวิดเทศกาลสงกรานต์ซะก่อน
เทศกาลซะก่อนเพิ่นว่า เฮ้ย มันจังบ่มีบาปเพิ่นว่า จังบ่ได้คิดหยังเพิ่นว่า ป้าคูณก็เลยว่า เออ อยู่ก็อยู่ว่ะ
กูก็สิไปบอกข่าว FC ก่อนบ่
ก็เลยถามหมู่ว่ะ ก็สิมาข่าวอัน FC เพิ่นก่อนว่ะ ว่าสิไปวันที่ 4 ว่ะ
จะได้เพิ่นสิหาว่าขี้ต้มขี้ตั๋วเนาะ
อุ้ย ป้าคูณขี้ตั๋วเพิ่นว่า เออ สิไปผัดบ่ได้ไปเพิ่นว่านะ ก็เลยมาให้ข่าวพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย เบิดสุขุสุคนทางประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศใดก็ดี
ผู้ที่เข้ามาชมป้าคูณเนาะ
เข้ามาเบิ่งมาชม
FC ผู้ที่ฮักแหละ เคารพฮักแพงป้าคูณหั้นแหละ
ผู้ที่ฮักเคารพป้าคูณก็มาขอแจ้งข่าวแล้วเนาะ บ่ได้ไปพุ้นแหละ เทศกาลแล้วพี่น้องเอ้ย
วิดสงกรานต์
วิดสงกรานต์ป้าคูณก็สิมาว่าใหม่ ได้ไปใหม่อีกพี่น้อง บ่ได้ตั๋วได้พางเด้อ หมู่เพิ่นว่าให้ถา ป้าคูณก็เลยอยากถาหมู่หั้นนะ หมู่เพื่อนอยู่นำกันกินนำกันเนาะ
ถาไปพร้อมกันก็ถาเลยเนาะ วิดสงกรานต์แล้วก็วิดเลย
สงกรานต์แล้วก็พากันไปพี่น้อง
ห้องหน้าแรกเฮาก็สิไปอยู่เฮ้ย เพียงแต่ว่าย้ายวันที่ย้ายอิหยังไปซื่อๆ บ่เป็นหยังดอก มันก็บ่แน่บ่นอนเบิดอันซุแนวดอกมนุษย์เฮ้ย
ให้ข่าวอัน พ่อแม่พี่น้องผู้เบิ่งผู้ชมหั้นนะ ผู้ที่ฮักแพงป้าคูณ ให้ฟัง ให้ฮู้ข่าวถึงกันนั่นแหละ ว่าบ่ได้ไปวันที่ 4 เนาะ เยื่อนไปอีก สงกรานต์แล้วบาดนี้
จังซั่นเนาะพี่น้อง ไปหาเยื่องยายคูณก่อน สิบ่ได้กินแน่หยัง
หาเยื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้
เออ มายืนแจ้งข่าวอยู่นี่ แม่จีนายนอนเบิดได้จักหน่อย
เขาฮู้เบิดแล้วเนาะ
ไปเบิ่งบ่าวอีก่อนพี่น้อง บ่าวคำสะอี เป็นจั่งใดลูก โห โห มันคือหลายๆ โตแท้น่ะ บ่ หันหน้ามาดู อย่าแนมใส่กล้องมันบ่เห็น อวยโคมไปทางใหม่ เออ ยก ยกกระป๋อง อย่าบังหน้า เออ โอ้ย เหลงเสง แม่มึงอยู่ไส เมื่อจังถิ่มแม่มึงให้โดดเดี่ยวเดียวดาย เอาเซ็ต เซ็ต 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 เออ มึงน่าจะกล้าถิ่มแม่มึงโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่ มันยังไล่จีนายตัวนี้อยู่ จักหน่อยลมพัด ลมพัด ลมเพแม่มึงไปแล้วหาอี
เดือน 5 เพิ่นได้บ่
เออ ภาษีบ่เห็นแก้วตาดวงใจ ภาษีเมื่อยงากๆ ซะ
มันลงหูเนาะ
อีอะปลาคูณน่ะเพิ่นฮอดจีนาย
โอ้ย ปลาคูณตาบ่ดี
เดือนก็สิแจ้งแน่ได้พี่น้องเอ้ย ป้ากล้องเฮาก็คักอีหลีเว้ย เดือนแจ้ง เออ น่ะมันเห็นฮอดเงาต้นไม้ เพราะว่าเดือนมันแจ้ง สมราคมราคาอยู่
กล้องใหม่แล้ว
โอ้ย ก็อันเก่าเฮาแหละ แต่ข้าวเฮาไปซื้อหั่นแหละ หัวโพนคือเก่าหั่นแหละ ตอนนั้นมันเสียชีวิตตอนนั้น เออ มันหากะฟื้นคืนมามีชีวิตนี่ ไปโลดแล้ว คนแตกทึ่นๆ อยู่ ไปสิย้านหยัง หาเยื่องเอาโลด แม่มึงอยู่ไสบักอี เดี๋ยวจะไปจอบเบิ่งยาย Ngeng พี่น้อง ยายบุญ Ngeng นามสกุลบุญงัง ฟังพี่น้องฟัง มันไปพ้องแม่มัน เฮามานั่งเซาเมื่อย <laughs> มันไปพ้องแม่มันว่าแม่ซุยน่ะบ่ได้จีนายมันว่า ทั้งที่เฮาก็ได้คือกันพี่น้อง นี่เด้ นี่ <laughs> ไปก่อนพี่น้อง กราบสบายดียายบุญคูณและยายบุญ Ngeng. ยายบุญ Ngeng อยู่ไสนี่ ยายเป็นจั่งใดยาย ได้พออิ่มปากอิ่มท้องเฮาละบ่ <laughs> บ่ยาย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพออิ่มแล้วบ่ <laughs> ว้าย คันบ่อิ่มแม่เป็นผู้เสียสละได้ มื้ออื่นแม่บ่ได้กิน จักอีหยังอันสองคนนี่ก็บ่หากะไล่กันหนี ป้าไปเยื้องใกล้เพิ่นได้ก็
มันเป็นมันเจ้าแล้วมาใกล้
<laughs>
บ่ได้ เขามาหาเยื้องใกล้เฮา
ป้าคูณไปเยื้องใกล้เพิ่นไล่ป้าคูณหนีพี่น้อง มันเป็นนำเจ้าน่ะมาเยื้องใกล้เฮาว่าซั่น
นี่ไล่แมงจีนายเพิ่นหนีพี่น้อง แต่ป้าคูณเห็นพอโต
น้องอี มันเป็นนำเจ้านี่ว่าซั่น มาอยู่ใกล้เฮาว่าซั่น ไส เออ
เนี่ยมาใกล้เฮา มันละบ่ได้อีติว่าซั่น โคมขาดฮ้องหาป้าคูณ บ่ได้นำ จะมาโคมหน่วยหนึ่งขาด จะมาโคมหน่วยหนึ่งขาดอยู่เนาะอี
ป้าคูณได้ 20 โตแล้วบ่ กุ้มปากกุ้มท้องตัวเองแล้วบ่
ปากผู้เดียวบ่
<laughs> โคมเจ้ามันบ่เห็นซ้ำ เออ ยกทางข้างนี่เห็นกูอะ
ป้ากะ
ป้าคูณได้หลายอีหลีแม่ เต้นโคบๆ ประมาณ 20 30
ของเนี่ยมันเทอยู่
ไปดูของยายบุญ Ngeng ก่อนเด้อพี่น้อง ของเฮานี่คันกินผู้เดียวนี่อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่รวมให้ไผกินนำได้ <laughs> ผัวกะโตไผโตมัน ผัวบ่ได้มาเยื้องเนาะ เว้าแบบเห็นแก่โตหน่อยหนึ่ง ก็บ่ดอกพี่น้อง กินนำกันนี่ อีหยังอันนั้นน่ะ เฮาก็นึกว่าของเจ้าสิกระปุกบักใหญ่ สิเขิงสิขวบ แม่นหยังผัด แม่นหยังผัดบ่จักของจักพี่จังอะนะ
มันว่าเทื่อเห็นเขียด
ตาย มาจับปลาลายมือแต่ซะบ่จังบ่ได้ อย่าเยื้องมาใส่ตีนบ่เห็นนี่ ตาย บ่ เบิ่งหาจีน่า จีน่าบ่ต้องหันโคม มาหันทางข้างก็ได้ โอ้ โถหน้ายาย จะเบิ่งของเฮาดูนี่
โอ้
โอ้ เฮาสิเคิ่งกระปุกเลยเด้อ เฮาเลยสิได้เลี้ยงเจ้าค่ะบัดนั้น เจ้าบ่รอดเด้อเจ้า
หมออีเด้
อีก็จะประมาณปากหมออิ่มอยู่ หมอก็ดี
เออ
ไล่ตีอยู่กับแมงจีนาย ป้าคูณไปใกล้ก็ว่าเป็นยอดป้าคูณมาไล่แมงจีนายบัดนี้ ป้าคูณก็โป๊บหลานออกมา
ป้าคูณก็บ่เห็นฮอดจีนายบ่
<laughs> ฮ้ายว่าป้าคูณไปเยื่องลัดหน้าลัดตา ป้าคูณกะลานเว้าให้ก็ไปบักใหญ่ป้าคูณก็ดิ ไปไปไป ไปเยอะ ได้ไปเถอะเป้งมีกว่าปะ
แม่น มันสิหากินขี้ควายขี้งัว มันหาขี้หมาได้แม่น
ป้า โอ้ย อย่าว่าไปตาขี้เดียดอะไรเถิน ตัวเองเรื่องจะไปกินกับข้าวมื้ออื่น ยังมาว่าแมงจีนายกินขี้หมาอยู่ สิมาส่างเว้าส่างว่าแท้บ่
ความไวของเพิ่น แต่มาดึงสายโคมแล้วมันขาดได้
แต่มื้ออื่นไปกินกับข้าว สิบ่แข็งคอบ่ คือเห็นเขาเว้าเต้กับแมงจีนายกินขี้หมา หรือว่าแซ่บนัว <laughs> ย่านปีกคน เว้าให้ตัวเองขี้เดียดดอกอันนี้นะ แมงจีนายมันมักขี้หมาเด้ เพราะว่าขึ้นไปเยื่องเทิงๆ บ่ จะบ่สอนได้แม่ เราเว้านะ บ่มีนะ ใบก็กูดๆ กีดๆ ใบก็บ่สวยบ่งามดอก อ่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สิได้ลาเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกคน